เมื่อทั้งสี่กรมสวนสนามนะครับมาถึงทางเข้าประตูวิเศษชัยศรีทั้งสี่กรมสวนสนามนั้นก็จะมีการปรับรูปขบวนจากหน้ากระดานสิบสองแถวเป็นหน้ากระดานหกแถวนะครับเพื่อจะผ่านเดินสวนสนามผ่านเข้ามาทางประตูวิเศษชัยศรีและก็ไปประจำที่ที่หน้าศาลาสหไทยสมาคมและเมื่อไปถึงจุดประจำที่ที่หน้าศาลาสหไทยสมาคมนั้นก็จะมีการปรับรูปขบวนกลับมาเป็นหน้ากระดานสิบสองแถวเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งครับ
สำหรับลำดับริ้วขบวน ในวันนี้นะคะยังมีกองพันที่สิบสองนะคะจัดโดยกองพันที่สองกรมทหารอากาศโยธินรักษาพระองค์หน่วยบัญชาการอากาศโยธินค่ะมีนาวาอากาศโททศพรวงศ์สวรรค์เป็นผู้บังคับกองพันค่ะแต่งเครื่องแบบเต็มยศรักษาพระองค์หมวกยอดมีพู่สีบานเย็นตรากองทัพอากาศเสื้อคอปิดสีบานเย็นแผงคอและข้อมือสักหลาดสีเทามีลายกระหนกดิ้นทองที่ข้อมือปักพระปรมาภิไธยย่อภปรภายใต้พระมหาพิชัยมงกุฎสีทองกางเกงสีเทาแถบสีเหลืองบนพื้นสีน้ำเงินข้างละสองแถบ มีเครื่องหมายพระปรมาภิไธยย่อภปรทำด้วยโลหะสีเงินประดับที่อกเสื้อเบื้องขวาค่ะ และสำหรับวงโยธวาทิตนะคะก็จัดโดยกลองดุริยางค์ทหารบกมีพันโทอรรถวุฒิมิ่งมิตรเป็นผู้ควบคุมค่ะแต่งกายด้วยเครื่องแบบเต็มยศรักษาพระองค์หมวกยอดมีพู่สีดำตราราชวัลลภเสื้อสักหลาดสีแดงแผงคอและข้อมือกำมะหยี่สีดำปักลายดอกไม้และตัวอักษรไขว้ด้วยดิ้นทองสลับดิ้นเงินกางเกงสักหลาดสีดำแถบสีแดงข้างละสองแถบมีเครื่องหมายพระปรมาภิไธยย่อจปรทำด้วยโลหะสีทองประดับที่อกเสื้อเบื้องขวาค่ะ
ในขณะนี้นะครับทั้งสิบสองกองพันสวนสนามนั้นก็กำลังปรับรูปขบวนนะครับกลับมาเป็นหน้ากระดานสิบสองแถวเหมือนเดิมเพื่อเข้าประจำที่ที่บริเวณหน้าศาลาสหไทยสมาคมครับ ลำดับต่อไปอีกสักครู่หนึ่งนะครับ ทางพลตรีกัมปนาทรุดดิษฐ์ผู้บังคับกองผสมก็จะสั่งกองผสมขวาหัน แล้วธงชัยธงพลนั้นก็จะออกมาประจำข้างแถว
สำหรับพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์นั้นนะคะเป็นพิธีที่มีความสำคัญที่สุดของบรรดาทหารค่ะซึ่งถือได้ว่าเป็นการ กระทำประเพณีที่สืบทอดกันมาเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีนะคะ ภายใต้สัจจวาจาแทบเบื้องพระยุคลบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์จอมทัพไทยเนื่องในมหามงคลสมัยเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ สำหรับเหล่าทหารรักษาพระองค์ทั้งสามเหล่าที่เข้าร่วมพิธีนะคะมีทั้งหมดสิบสองกองพันกับหนึ่งกองพันทหารม้าจะเห็นได้ว่าการแต่งกายของทหารรักษาพระองค์ที่ร่วมในพิธีนะคะจะแต่งกายในชุดเต็มยศของหน่วยซึ่งก็จะมีสีสันที่ต่างกันตามเหล่าทัพและสังกัดค่ะ สำหรับพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์นั้นเป็นการแสดงออกของกองทัพไทยนะคะถึงความจงรักภักดีและเชิดชูพระเกียรติเนื่องในพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยเฉพาะในขั้นตอนของการถวายพระพรนะคะแล้วก็การกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณตนต่อพระพักตร์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งถือได้ว่ามีความสำคัญสูงสุดค่ะซึ่งจะเป็นสัจจวาจาที่ได้ถวายต่อองค์พระมหากษัตริย์ค่ะ
เราจะสังเกตเห็นนะครับว่าในพิธีสวนสนามหรือว่าพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนก็ดีนะครับจะมีการอัญเชิญธงชัยเฉลิมพลเข้ามาประจำหน้าแถวทหารด้วยนะครับ สำหรับธงชัยเฉลิมพลนั้นนะครับ ในประกาศของราชกิจจานุเบกษานั้นนะครับ บอกว่าเป็นธงประจำหน่วยทหารที่ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดของเหล่าทหารนับเป็นเกียรติยศของหน่วยทหารนั้นๆเมื่อเวลาจะเข้าสู่สงครามทหารทั้งปวงก็ต้องพิทักษ์รักษาธงชัยเฉลิมพลของหน่วยตนเอาไว้ด้วยชีวิตธงชัยเฉลิมพลนั้นจึงเป็นเครื่องนำความองอาจกล้าหาญ มาสู่หมู่ทหารทั้งปวงให้เข้าต่อสู้ข้าศึกอริราชศัตรูให้ได้ชัยชนะกลับมาด้วยนะครับ ในธงชัยเฉลิมพลนั้นก็มีความหมายสำคัญอยู่ในตัวเองด้วยกันสามประการก็คือผืนธงนั้นหมายถึงชาตินะครับ บนยอดธงก็จะบรรจุพระพุทธรูปหมายถึงพระพุทธศาสนารวมถึงเส้นพระเจ้าหรือว่าเส้นผมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่นเองนะครับก็หมายถึงองค์พระมหากษัตริย์ครับ
เรียนให้ท่านผู้ชมได้ทราบนะคะถึงประวัติความเป็นมาของพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนและสวนสนามของทหารรักษาพระองค์นะคะซึ่งจัดขึ้นครั้งแรกค่ะในรัชกาลปัจจุบันค่ะเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก และเริ่มจัดพิธีนี้อย่างต่อเนื่องนะคะนับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจนถึงปัจจุบันค่ะ แต่เดิมพิธีนี้ก็ไม่ได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะคะแต่ว่าจัดเป็นครั้งคราวตามที่กระทรวงกลาโหมหรือว่ากองทัพบกจะกำหนด ปรากฏก็มีบันทึกว่าพิธีนี้เริ่มขึ้นครั้งแรกค่ะ ในสมัยจอมพลแปลกพิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะโดยจัดให้มีขึ้นเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์ซึ่งตรงกับวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนและเพื่อตอบแทนพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานธงชัยเฉลิมพลเพื่อใช้แทนธงชัยเฉลิมพลของเดิมค่ะโดยมีพลเอกกฤษศรีวราผู้บังคับการรหนึ่งรอในขณะนั้นนะคะเป็นผู้บังคับการขบวนสวนสนาม หลังจากพิธีในครั้งนั้นค่ะก็ได้ว่างเว้นมาอีกเป็นเวลาหลายปีนะคะจนถึงสมัยที่จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีก็ได้กำหนดให้มีการถวายพระเกียรติเนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินนิวัตพระนครค่ะหลังจากทรงเสร็จสิ้นพระราชกรณียกิจในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศในทวีปยุโรปและสหรัฐอเมริกาโดยได้จัดพิธีสวนสนามของบรรดาทหารบกทหารเรือและทหารอากาศนะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ซึ่งรัฐบาลประกาศให้เป็นวันพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อม แต่ทหารทั้งสามเหล่าทัพค่ะแต่งกายด้วยเครื่องแบบของแต่ละเหล่าทัพยังไม่ได้แต่งเครื่องแบบเต็มยศนะคะ นับจากนั้นเป็นต้นมานะคะพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนและสวนสนามของทหารรักษาพระองค์ที่จัดขึ้นในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษานี้ค่ะก็ได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี หลังจากนั้นค่ะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม กำหนดให้ วันที่ สองธันวาคมของทุกปีนะคะเป็นวันพิธีเนื่องจากต้องการให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพักผ่อนพระวรกายในวันเฉลิมพระชนมพรรษาค่ะ สำหรับในปีนี้นะคะก็ได้มีพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์ขึ้นในวันนี้เลยนะคะวันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสามซึ่งตรงกับวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
ครับผมจะขออนุญาตเล่าถึงลำดับพิธี ของพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนในวันนี้ก่อนนะครับของทหารรักษาพระองค์นะครับ คือหลังจากที่ทาง แถวทหารทั้งสิบสองกองพันเข้าประจำที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทาง พลตรีกัมปนาทรุดดิษฐ์ผู้บังคับกองผสมก็จะสั่งกองผสมขวาหันแล้วก็ธงชัยจะออกมาประจำข้างแถว หลังจากนั้นก็จะเชิญธงชัยเข้าประจำหน้าแถวทหารเพื่อรอรับเสด็จ แต่เดี๋ยวจะเป่าสัญญาณเดินหน้าสองจบ ทางผู้บังคับกองผสมก็จะสั่งกองผสมตรงหน้าระวังเพื่อทำบรรทยาวุธ ผู้บังคับกองพันและหมู่ธงก็จะเดินออกมาประจำด้านหน้าแถวทหาร วงดุริยางค์จะบรรเลงเพลงมาร์ชธงชัยเฉลิมพล แล้วก็จะหยุดบรรเลงเมื่อเข้าที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นผู้บังคับกองผสมก็จะสั่งกองผสมเรียบอาวุธและสั่งกองผสมติดดาบ และเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จมาถึงบริเวณหน้าศาลฎีกานะครับผู้บังคับกองผสมก็จะสั่งกองผสมถวายความเคารพ ดุริยางค์จะบรรเลงเพลงสรรเสริญให้บารมีผู้บังคับกองผสมก็จะสั่งกองผสมเรียบอาวุธ แล้วก็สั่งปลดดาบตามลำดับครับ เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเข้ายังพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยมไหสูรณพิมานแล้วทางผู้บังคับกองผสมก็จะสั่งกองผสมซ้ายหันเพื่อทำตรงหน้าระวังวันทยาวุธ นะครับนอกจากนั้นหมู่หมู่ธงนะครับก็จะออกเดินไปประจำหน้าแถวทหารที่หน้าศาลาสหไทยสมาคมเมื่อเข้าประจำที่เรียบร้อยแล้วทางผู้บังคับกองผสมก็จะสั่งกองผสมเรียบอาวุธอีกครั้งหนึ่ง เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับนั่งเหนือพระที่นั่งพุทธาลกาญจนสิงหาสน์บนพระราชบัลลังก์ภายใต้นพปฎลมหาเศวตฉัตร แล้วก็มีการเปิดพระวิสูตรเรียบร้อยแล้วนะครับทางผู้บังคับกองผสมก็จะสั่งกองผสมตรงหน้าระวังทำบรรทยาวุธ ปืนใหญ่ก็จะยิงสลุด ยี่สิบเอ็ดนัด ดุริยางค์จะบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีตามมา เมื่อบรรเลงเพลงจบนะครับทางผู้บังคับกองผสมก็จะสั่งกองผสมเรียบอาวุธ และตามลำดับก็คือสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร พระบรมวงศานุวงศ์ท่านนายกรัฐมนตรีประธานรัฐสภาก็จะน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล หลังจากนั้น ท่านพลเอกทรงกิติจักกาบาท นะครับจะนำกล่าวถวายพระพรชัยมงคลและนำกล่าวคำถวายสัตย์ปฏิญาณตน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะพระราชทานพระบรมราโชวาทนะครับ และเมื่อพระราชทานพระบรมราโชวาทจบแล้วก็จะมีการปิดพระวิสูตรหรือว่าปิดม่านนั่นเองครับทางผู้บังคับกองผสมก็จะสั่งกองผสมตรงหน้าระวังวันทยาวุธ ดุริยางค์จะบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีและปืนใหญ่ก็จะยิงสลุดยี่สิบเอ็ดนัด พร้อมกับปล่อยแพรถวายพระพรชัยมงคลและลูกโป่งอีก แปดพันสามร้อย ลูกนะครับ เพื่อให้เข้ากับพระชนมพรรษา แปดสิบสาม พรรษาของพระองค์ท่านนะครับและเมื่อบรรเลงจบทางผู้บังคับกองผสมก็จะสั่งกองผสมเรียบอาวุธอีกครั้งหนึ่งครับนั่นก็เป็นลำดับขั้นตอนของพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในวันนี้ครับ
เรา
อย่างที่เรียนให้ท่านผู้ชมทราบนะครับว่า ไม่ว่าจะเป็น พระราชพิธีที่เรามีโอกาสได้เห็นการยิงสลุด ยี่สิบเอ็ด นัดนะครับ พออีกสักครู่ตอนยิงสลุดนั้นคงจะ ไม่มีช่วงเวลาที่จะเรียนให้ท่านผู้ชมทราบว่าที่มาของการยิงสลุดนั้นเป็นอย่างไรจึงขออนุญาตเรียนไว้ ในเวลานี้ก่อนเลยนะครับว่าการที่มีการยิงสลุดแสดงความเคารพทำไมต้องมีการยิง ยี่สิบเอ็ด นัดนะครับ วันนี้ตามข้อเขียนของอาจารย์สมบัติพลายน้อยและอาจารย์เบญจมาศพลอินทร์นะครับจากสำนักงานวัฒนธรรมแห่งชาติท่านอธิบายเอาไว้นะครับว่า เชื่อว่าจุดเริ่มต้นนั้นน่าจะมาจากประเทศอังกฤษนะครับที่ถือว่าเป็นมหาอำนาจที่ล่าอาณานิคมไปทั่วโลกก็ได้วางกฎเอาไว้ให้ชาติที่อ่อนแอกว่านั้นทำความเคารพตนก่อน โดยสมัยแรกกำหนดให้ใช้เจ็ดนัดด้วยกันโดยถือเคล็ดตามคัมภีร์ผู้สร้างโลกในเจ็ดวัน ดังนั้นเมื่อเรือยิงให้แก่เจ้าของอ่าวหรือท่าเรือเป็นจำนวนเจ็ดนัดทางป้อมที่เป็นชาติเจ้าของอ่าวหรือว่าท่าเรือก็ต้องยิงตอบเป็นจำนวนสามเท่าก็คือยี่สิบเอ็ดนัดนะครับ ต่อมาก็ได้มีการตกลงกันว่าให้ยิงเท่ากันก็คือยี่สิบเอ็ดนัดเท่ากันถือเป็นการยิงให้แก่ชาติรวมทั้งพระมหากษัตริย์ด้วยซึ่งปัจจุบันการยิงในประเทศอังกฤษและประเทศอื่นๆก็ใช้จำนวนนัดในการยิงสลุดต่างๆเป็นจำนวนเท่ากันซึ่งก็นับว่าเป็นพิธีสากลนะครับ ส่วนประเพณีการยิงสลุดในประเทศไทยนั้นก็มีปรากฏในพงศาวดารว่ารู้จักกันมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วครับในแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเพราะว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่ไทยเราคบค้าสมาคมกับฝรั่งหลายชาติหลายภาษาจึงได้รู้ขนบธรรมเนียมของฝรั่งเขา ตามจดหมายเหตุของฝรั่งเศสกล่าวไว้ว่าเมื่อวันที่สามกันยายนพุทธศักราช สองพันสองร้อยยี่สิบสาม นะครับเรือรบฝรั่งเศสชื่อเลวตูก็ได้เข้ามาในบางกอก และมองซิเออร์คอนูเอลนายเรือก็ได้สอบถามไปทางกรุงศรีอยุธยาว่าจะยิงสลุดให้ชาติไทยเมื่อเรือผ่านป้อมที่บางกอกก็คือป้อมวิชัยประสิทธิ์จะขัดข้องหรือไม่